สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับผมก่อนหน้านี้ฮะเราได้รีวิวหูฟังบลูทูธตัวหนึ่งฮะยี่ห้อ KAWA K21 ไปแล้ว แต่วันนี้เรามีหูฟังบลูทูธอีกตัวหนึ่งครับ ที่ราคาย่อมเยาเบากว่า แต่คุณภาพไม่ได้หนีกันเลยฮะแถมดีไซน์สวยหรูด้วยนั่นก็คือเจ้า KAWA K12 ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับเราลองมาแกะกันดูนะ เวลาเราสั่งซื้อนะ เราก็จะได้เจ้า hard case ตรงนี้ใส่มาให้ด้วยเรียบร้อยครับเอาไว้เก็บรักษาหูฟังบลูทูธของเราครับ แต่พอเปิดออกมาฮะต้องบอกว่าเราก็เจอความพรีเมียมของเขาอยู่ในนี้อีกชั้นหนึ่งนั่นก็คือเจ้าหูฟังบลูทูธตัวนี้ครับผมเขาก็จะมาพร้อมกับกล่องตัวนี้ฮะซึ่งดูดีมากๆเลยครับใส่ลายกันลื่นไว้เรียบร้อยเลย เจ้ากล่องตัวนี้นะครับมันไม่ใช่เพียงแค่กล่องเอาไว้ใส่หูฟังเฉยๆนะครับแต่ภายในเนี่ยเขายังสามารถเป็นตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยครับเขามีแบตเตอรี่ในตัวนะครับคุณผู้ชมชาร์จได้ 8 ครั้งถึง 10 ครั้งเลยขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นแบตเตอรี่ของเรามีมากแค่ไหนครับแล้วเราก็สามารถที่จะกดเพื่อจะเช็คได้ว่าตอนนี้เจ้ากล่องเนี่ยมันเก็บไฟไว้มากน้อยแค่ไหนครับโดยการใช้ดูจากไฟ LED 4 จุดที่อยู่ตรงนี้ โดยการกดปุ่มด้านหลังตรงนี้ครับผมแค่นี้ฮะเราก็จะเห็นว่าไฟมันขึ้นมานะจุดละ 25% ครับ25 50 75 100%ครับแล้วก็สามารถที่จะชาร์จได้ครับคุณผู้ชมครับผมมีช่องเสียบสายชาร์จด้านหลังให้เรียบร้อยเลยครับปั๊บนะฮะพอเราเปิดกล่องขึ้นมานะจุดมาครับผมเราก็เจอนี่เลยฮะหูฟังบลูทูธ KAWA K12 ครับคุณผู้ชมฮะสวยงามหรูหราดูดีมากเลยครับเนี่ยพอเราหยิบขึ้นมาปั๊บนะฮะเราก็เจอกับเจ้า KAWA K12 ตัวเล็กๆที่มีดีไซน์ที่สวยมากๆตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะส่องของหูกันดูครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะเรามาดูภายในของเจ้ากล่องตัวนี้ครับเจ้ากล่องตัวนี้ฮะนอกเหนือจากไว้เก็บเจ้าหูฟังบลูทูธ KAWA K12 แล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าเขาจะมีการชาร์จครับผมเราสามารถที่จะวางชาร์จได้เลยเนื่องจากว่าเขามีหน้าสัมผัส contact ตรงนี้นะฮะ2จุดตรงนี้ก็วางแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้ไปได้ในตัวเลยครับผมเจ๋งไหมล่ะเนี่ยฮะหูฟังตรงนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในสิ่งที่เขาให้มาบ้างครับผมว่าในกล่องเขาให้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับเราก็มาดูนี่ฮะในกล่องครับผมก็จะมี สายชาร์จครับผมแบบ ไมโคร USB มาให้1เส้นครับผมมีเจ้าตัวคล้องหูมาให้ด้วยครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นซะทีเดียวเลยที่จะต้องใช้เพราะว่าไอ้เจ้าตัวบลูทูธของเขาเนี่ยยางที่ใส่ในหูของเขาเนี่ยนะฮะเขาก็จะมียางตรงนี้ครับผมเอาไว้ดันกับหูเราก็ใส่ค่อนข้างแน่นนะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยกังวลว่ามันจะหลุดไหมอยากจะไปวิ่งออกกำลังกายแบบนี้ครับผมหรือว่าอาจจะอยากปั่นจักรยานแบบนี้ก็สามารถใช้เจ้าตัว เจ้าตัวสายคล้องหูตรงนี้ได้ครับไม่มีอะไรยากเลยใส่เข้าไปตรงๆเลยนะมันจะมีข้อของมันอยู่ตรงนี้เราก็เสียบเข้าไปจากนั้นก็คล้องหูเราเข้าไปง่ายๆได้แบบนี้เลยครับมาดูให้มีอะไรอีกครับผมมีคล้องหูแบบพลาสติกให้มาอีก2อันครับเป็นอะไรมาให้ครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหูคนเรานั้นไม่เท่ากันครับความที่หูไม่เท่ากันเนี่ยเขาก็รู้นะ KAWA เขาใส่ใจรายละเอียดตรงนี้นะครับเขาก็ให้ยางอุดหูมาอีก2อันครับผมซึ่งมีขนาดไซส์ซึ่งแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยฮะก็สามารถจะใช้ให้เหมาะได้หรือว่าใครรู้สึกว่ายางเก่าขาดเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปหาซื้อที่ไหนครับก็มีอะไรมาให้เรียบร้อยเลยครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปคของเจ้า KAWA K12 กันดีกว่าครับผมเจ้า KAWA K12 เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะเขามี AI ครับผมระบบการตัดเสียงรบกวนซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยใครที่แบบ จะต้องอยู่ตามที่เสียงดังไปจ่ายตลาดอยู่ในโรงงานอยู่ไซต์ก่อสร้างอะไรพวกนี้ก็มีระบบ AI การตัดเสียงรบกวนให้เราเรียบร้อยเลยนะครับผมที่จะทำให้เสียงต่างๆที่ไม่ใช่เสียงสนทนาเนี่ยมันเบาลงไปมากเลยครับคุณผู้ชมพร้อมกับระบบกันน้ำกันเหงื่อแบบ IPX4 ครับกันน้ำกันเหงื่อได้ชนิดที่ว่าคุณผู้ชมใส่เจ้า KAWA K12 ตัวนี้นะครับผมไปเดินออกกำลังกายได้สบายเลยครับวิ่งออกกำลังกายฮะเดินตากฝนก็เอาอยู่นะครับแต่ห้ามกระโดดลงน้ำนะครับถ้ากระโดดลงน้ำนี่เอาไม่อยู่ครับคุณผู้ชมครับผมเจ้าตัวตรงนี้นะฮะก็เขามีก้านแบบยื่นนะครับเป็นหูฟังแบบชนิดที่มีก้านยื่นซึ่งข้อดีของการมีก้านยื่นเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันอยู่ใกล้ปากของเราครับเวลาที่เราใส่ตรงนี้นะปั๊บเนี่ยมันอยู่ใกล้ปากนะมันไม่เหมือนไอ้หูฟังกุดุนอันเดียวที่มันจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้นิดเดียวเวลาเราพูดเราก็ต้อง เสียงดังใช่ไหมครับมันก็จะมีปัญหาเฮ้อฮะเฮ้อฮะอะไรกันแต่หากว่า KAWA K12 ตรงเนี้ยเขามีก้านที่ยื่นมาแล้วอยู่ใกล้ๆปากเนี่ยมันทำให้เราพูดเพียงแค่เบาๆคู่สนทนาของเราเขาก็ได้ยินเสียงอย่างชัดเจนแล้วครับคุณผู้ชมฮะดีมากๆเลยครับตรงนี้นะฮะโอ้ยผมรู้สึกว่าผมเนี่ย ต้องมีไอ้ของแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้โทรศัพท์นานๆนะฮะแล้วด้วยน้ำหนักของเขาที่เบามากๆนะเห็นแบบนี้นะเขาไม่ได้หนักอะไรมากเลยนะครับเขาหนักเพียงแค่10 กรัมเท่านั้นนะฮะเรียกว่าเบาใส่และแทบไม่รู้สึกอะไรเลยและการสนทนาต่อเนื่องครับต่อการชาร์จ1ครั้งครับอยู่ที่20 ชั่วโมงครับผมเขาใช้บลูทูธ 5.1 เวอร์ชันล่าสุดตรงนี้เลยนะครับมันเสถียรมากๆฮะมันประหยัดพลังงานมากๆทำให้เขาสามารถใช้ได้20 ชั่วโมงเลยครับและหากมันใกล้หมดขึ้นมาเนี่ยเราก็มาวางไว้ตรงนี้มาวางไว้ในกล่องเฉยๆธรรมดาเนี่ยเขาก็จะชาร์จให้เราโดยอัตโนมัติเลยครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยฮะและเวลาชาร์จขึ้นมาเขาก็จะมีไฟบอกให้เรียบร้อยครับหรือว่าคุณผู้ชมจะแยกชาร์จก็ได้นะในตัวของเขาเนี่ยครับด้านหลังเนี่ยเขาก็มีช่องสำหรับชาร์จของ Micro USB อ่ะใช้สาย Micro USB ที่เขาให้มาก็เสียบชาร์จตรงนี้ต่างหากเลยก็ได้นะครับหรือว่าแบตหมดทั้งคู่จะเอาเจ้าหูฟังบลูทูธครับใส่ไว้ในกล่องแบบนี้เพื่อทำการชาร์จนะฮะพร้อมกับเสียบชาร์จจากกล่องนี้ไปด้วยก็สามารถทำได้เช่นกันครับผมมันสะดวกมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับผม เจ้าตัวนี้ฮะข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบดูหนังนะ คนที่ชอบดูหนังชอบเล่นเกมต่างๆครับผมเราจะพบว่าหูฟังบลูทูธหลายๆ รุ่นครับมีปัญหาเรื่องเสียงที่ delay ก็คือปากกับเสียงที่ออกมาไม่ตรงกันแต่ในขณะที่เจ้า KAWA K12 ตัวนี้ครับผมด้วยความที่เขาใช้บลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดครับทำให้เวลาที่เราดูหนังฟังเพลงดู YouTube ต่างๆ เสียงกับปากจะตรงกันครับ เป็นเรื่องที่ดีงามมากๆเลยนะ จริง ๆ แล้วในบลูทูธตัวอื่นมันก็สามารถปรับตั้งค่าได้ครับผมให้เสียงกับปากมันตรงกัน แต่มันก็จะเปลืองแบตเตอรี่อะไรพวกนี้เพิ่มมากขึ้นครับ ไปตรงนั้นเลยฮะ มาดูในส่วนของปุ่มต่างๆ ในการใช้งานครับ ก็จะมีปุ่มฮะปุ่มก็มีไม่มากหรอกครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงครับ เดี๋ยวซูมมาให้ดูใกล้ๆนะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งเจ้าปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้มันทำหน้าที่นอกเหนือจากการเพิ่มเสียงลดเสียงแล้ว มันยังทำหน้าที่ในการเลื่อนเพลงต่างๆ เช่นเราฟังเพลง MP3 อยู่ครับ เราดู YouTube อยู่ เราก็สามารถที่จะกดค้างได้ครับ เพื่อที่จะเลื่อนไปเพลงต่อไปหรือคลิปวิดีโอต่อไปได้ง่ายครับ แล้วก็เวลาเราจะรับสายวางสายก็จะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันตรงนี้ครับผม กดเพื่อรับสายครับผมกดเพื่อวางสายฮะรับสายวางสายก็กดจากตรงนี้ครับผมหรือจะหยุดเพลงก็ได้ฮะกำลังฟังเพลงไปอ้าวเฮ้ยมีต้องการใครคุยด้วยก็มากดตรงนี้จึ๊กหนึ่งครับผมเขาก็จะเป็นการหยุดเพลงที่เรากำลังฟังอยู่หยุดคลิปวิดีโอ YouTube ต่างๆครับผมเราก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเล่นเพลงต่อไปครับซึ่งเจ้าหูฟังบลูทูธ KAWA K12 ตัวนี้ฮะคุณผู้ชมครับเขาสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นนะโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ต่างๆ ที่มีบลูทูธอยู่นะครับใช้ในการประชุมออนไลน์ต่างๆ การเรียนการสอนออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สามารถใช้ได้อย่างดีมากๆเลยครับด้วยขนาดแบบนี้ครับน้ำหนักเพียงแค่ 10 กรัมนะฮะคุณผู้ชมลองดูซิว่าเฮ้ยราคาเบาๆเนี่ยฮะโอ้ยมันดีมากๆเลยครับคุณผู้ชมคนไหนสนใจฮะอยากจะสั่งซื้อเจ้าตัวนี้ครับ add ไปตรงนี้ได้เลยครับผม add ไปที่ @tohgadget ตรงนี้ครับผมต้องมี at ด้วยนะครับ at แล้วก็ tohgadget ตรงนี้ add เข้าไปเพื่อติดต่อสั่งซื้อได้เลยครับผมบริษัท KAWA นี้เขาอยู่ในประเทศไทยนะครับเป็นผู้นำในการจัดจำหน่ายหูฟังบลูทูธมานานแล้วครับแล้วก็มีหูฟังบลูทูธในสต็อกเขาเยอะมากครับคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลว่าเสียขึ้นมาฮะเฮ้ยต้องเคลมขึ้นมาต้องซ่อมขึ้นมาจะทำยังไงไม่ต้องกังวลเลยครับบริษัทของ tohgadget ตรงนี้นะฮะเขาดูแลคุณผู้ชมเป็นอย่างดีเลยครับคุณผู้ชมตัดสินใจดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมด้วยน้ำหนัก 10 กรัมแค่นี้นะฮะและสิ่งที่ได้รับมาแบบนี้ครับคุ้มค่าไหมในการที่จะใช้ส่วนตัวเท็ดดี้บอกได้เลยนะครับว่าตรงนี้ฮะมันดีมากๆเลยครับมันดีงามมากๆฮะด้วยขนาดเล็ก ๆ แบบนี้ให้กล่องมาด้วยเรียบร้อยดีไซน์สวยๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมทำงานรับรองว่าดูดีแน่นอนครับผมจะไปออกกำลังกายครับรถขับลา มันก็ช่วยเสริมให้เราดูดีขึ้นมาเฮ้ยทันสมัยนะและราคาเบามากกับคุณสมบัติที่ได้แบบนี้ครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะลองเอาไปใช้ดูสักอันหนึ่งครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ